ต้นนี่เยอะ
อืมฤดูฝน มะนาวเต็มเลย ยังไม่แก่
这年关
ไม่แน่ใจป่ะ ไม่แน่ใจ น้ำเต็มโอ่งเลย เนี่ย สมัยก่อนอ่ะป๊า เวลาเขาจะขึ้นบ้านอ่ะ เขาจะเปิดตรงเนี้ย แล้วก็ล้างเท้า น้ำเวลาไว้ล้างเท้าขึ้นบ้าน
เนี่ยเคเบิลใช้ได้
ทีวีสมัยก่อนน่ะ เคยเห็นไหม ยี่ห้ออะไรอ่ะ Quick Start Deluxe
โตชิบะ
โอ้โห โตชิบ้า เฟอร์นิเจอร์ก็สมัยก่อนนะปะเนาะ ไปดูข้างบนกันปะ ไม่กล้ามาคนเดียว
เยอะนะ
ไม่เอาไม่กลัว กลัวบ้านเก่า ขอโทษนะคะ ซิมาเซน บ้านอายุเกือบร้อยปีแล้วนะปะเนี่ย เพราะว่าลูกสาวของบ้านก็อายุเก้าสิบเอ็ดแล้วอะ แล้วพ่อแม่อายุเท่าไหร่อะร้อยกว่าแล้วอะ ป้าดูสิ ป้า ป้ามีหม้อแบบนี้ด้วยป้า หม้อสมัยพ่อแม่หุงข้าวป้าเนี่ย ป้าดูสิ คิดว่ากระดูก กระดูกคนตายอะป้าเนี่ย เนี่ยพวงมาลัยสีดำ อืม ป้าดูสิ ไม้แบบนี้เลยอะ ไม้ใหญ่ๆเลยอะ
ไม่ดี
อืม
สี่ห้าปีที่แล้วยังอยู่ใช่
ใช่ค่ะ ป้าดูสิ เสื้อผ้า ป้าเนี่ยคิดว่าเสื้อผ้าคนแก่อะป้าเนี่ย ป้าดูสิ อย่างนี้
เอ็นอยู่ได้ไหม เอ็นอยู่ได้ไหม
ถ้าอยู่หลายคนได้ คนเดียวไม่เอา คนเดียวไม่กล้า
อะไรของเขา
คิดว่าอันเนี้ยบ้าน บ้านครั้งแรกตรงนี้นะป้าเนาะ อันเนี้ยต่อต่อต่อมาทีหลังเนาะ เนี่ยป้าเนี่ย ป้าดูสิ สองห้าสองห้า นี่บ้านใคร บ้านเรา เนี่ยป้าประตูแบบสมัยก่อนเลยป้าเนี่ย นะ ที่นอนยังอยู่เลยป้าเนี่ย
อะไร
เนี่ย โมบาย